สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการลงไฟล์เสริมต่างๆของเกม Football Manager 2024 Mobile สำหรับ iOS นะครับ ก็ จะมี ไฟล์ภาษาไทย ซึ่งตอนนี้ ใช้ได้ กับ iOS เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีไฟล์กราฟิกต่างๆหน้านักเตะโลโก้ ชุดแข่งแล้วก็ หน้านักเตะเกิดใหม่ แล้วก็จะมี ไฟล์เปลี่ยนชื่อสโมสรหรือว่าเปลี่ยนชื่อถ้วยต่างๆในเกม ซึ่ง ติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ใช้ตัวแก้กันไป ซึ่ง คลิปนี้ ผมอัดจาก ในคอมก่อน แล้วก็เอาลงมือถือเพื่อที่จะมา อัดเสียงอีกทีหนึ่ง ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็เรามาเริ่มกันเลยครับผม ก็ ให้เรา ตรงฝั่งขวาครับ จะเป็นไฟล์ทั้งหมดที่ เราต้องโหลด มาเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีทั้ง มี fake gen fake kit โลโก้แล้วก็ไฟล์ภาษาไทย แล้วก็ ไฟล์เปลี่ยนชื่อที่บอกไปขั้นต้นนะครับ ส่วนซ้ายมือจะเป็นตัว โปรแกรม 3U2 นะครับ แนะนำให้ ใช้โปรแกรมนี้จะดีกว่านะครับ แล้วต้องเป็น สายซึ่งที่เป็น สายแท้ของตัว iPad หรือว่า iPhone เลยนะครับ ก็ให้เราเสียบทำการเสียบ เข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วเปิดตัว โปรแกรม 3U2 ก่อน ซึ่งก่อนที่เราจะ เปิดโปรแกรมครับ ตัวหน้าจอของ iPhone และ iPad จะเด้งขึ้นมาว่าเชื่อถือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไหมซึ่งที่เป็นเครื่องที่เราเสียบเพื่อที่จะลงโปรแกรมนะครับ ให้เรากดเชื่อถือก่อนนะครับ แล้ว เขาจะให้เราใส่ เป็นรหัสล็อกหน้าจอครับ ให้เราใส่ตามที่เราตั้งไว้อะครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับที่ผมอัดมา ก็ให้เข้าไปที่แอปครับ เลื่อนไปที่FM24 Mobile ต้องบอกก่อนนะครับว่า ต้องทำการ ติดตั้ง ก่อนแล้วอย่าเพิ่งกดเข้าเกมอะครับ หรือว่าใครกดเข้าไปเล่นแล้วให้เราลบถอนการติดตั้งก่อนแล้วติดตั้งใหม่ จากนั้นอย่าเพิ่งกดเข้าเกมนะครับให้เรา มาลงไฟล์อะไร ให้ครบก่อน ให้ครบตามที่เราอยากจะลงอะครับ ก็คือเราเปิดไปที่วิวครับผมแล้วก็จะเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้ครับ จากนั้นให้เราทำการ แตกไฟล์ครับ ไฟล์ภาษาไทย แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ข้างในสุดครับ เราจะเจอโฟลเดอร์ทั้งหมดเนี่ยครับให้เราทำการ ลาก ลงไปเลยครับ ลากจาก ฝั่งคอมไปตัว โปรแกรม 3U2 นะครับ จากนั้น แตกไฟล์เปลี่ยนชื่อครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ข้างในจะเจออยู่ไฟล์หนึ่งครับให้เราลาก ไปเช่นกันครับ ลากจาก ขวาไปซ้ายครับ จากนั้น ไปที่ตัว โปรแกรม 3U2 ครับสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา สร้างเป็นโฟลเดอร์ กราฟิกครับ GRAPHICS ครับผม สร้างเสร็จแล้วเข้าไปในโฟลเดอร์กราฟิกที่เราสร้างตะกี้เนี่ยครับ แล้วทำการสร้างขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งเป็นโฟลเดอร์ Picture ครับ PICTURES ครับผม จากนั้นเมื่อเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จโฟลเดอร์ Picture เสร็จแล้ว ให้มาที่ ฝั่งขวาครับ ตัว ไฟล์ FaceGen ให้เราลากเข้าไป ที่ คู่กับตัวโฟลเดอร์ Picture ครับ ทำการรอสักครู่ครับผม จากนั้นให้เข้าไปในโฟลเดอร์ Picture ครับ ทำการลากไฟล์ หน้านักเตะก็คือไฟล์ Face ครับ ตรงนี้จะ นานหน่อยนะครับผม ก็ขออนุญาต เลื่อนไปเลยนะครับ จากนั้นให้ลากไฟล์โลโก้ ไปเหมือนกันครับผม พอเสร็จแล้วเหลือไฟล์สุดท้ายครับคือไฟล์ ชุดแข่งครับคิด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ทั้งหมดก็คือ การลงไฟล์เสริมของเกม Football Manager 2024 Mobile นะครับ เมื่อเราลงเสร็จแล้ว กดเข้าเกมได้เลยครับผม ก็ จะรออยู่ มันจะค้างเหมือนค้างนะครับ แต่ว่ามันไม่ค้างก็คือให้เรารอสักประมาณ 1-2 นาทีครับ แล้วแต่ ตัว iPhone หรือว่า iPad แต่ละรุ่นนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับผม